อ่ะมาดูสมการจัดตั้งรัฐบาลอนุทิน2กันดีกว่า
โอ้สารพัดสมการนะทุกสื่อนี้ก็นำเสนอสมการทางการเมือง
ขนาดนี้ เชื่อไหมครับแหล่งข่าวพรรคเดียวกันยังให้ข่าวแตกต่างกันเลย คือในแต่ละพรรคการเมืองมีหลายขั้ว ในแต่ละขั้วแม้พรรคเดียวกัน
ก็ยังเห็นต่าง
ก็ให้ข้อมูลที่แตกต่างกันด้วยความเคารพ
ก็เขาเห็นต่างไง
เราเช็คไปที่ พรรคภูมิใจไทย เดี๋ยวสายอนุทินเดี๋ยวสายเนวิน เดี๋ยวสาย Triple B Triple B คือใครวะ
ใครอ่ะ
ไม่พูด เดี๋ยวสาย Triple B คนแหล่งข่าวที่หนึ่งบอกผมสนิทผมอยู่วงในกลุ่ม Triple B ข้างตัวข้างหัวใจคุณเนวิน แหล่งข่าวคนที่สองบอกผมนี่แหละตัวจริงสายตรงเนวินไอ้คนบอกผมสายตรงอนุทินเอากันเข้าไป ไปเช็คข่าวพรรคกล้าธรรมพรรคเพื่อไทยมันก็อาการคล้ายๆกันข่าวจึงกระจุยกระจาย เราเรียงร้อยข่าว
ทุกข่าว
จากทุกแหล่งข่าวจากทุกพรรค
สมการ
มาประมวลแล้วก็สรุปเป็นสมการจัดตั้งรัฐบาลอนุทิน2 เราสรุปได้4สมการ
ถอดมาได้ 4สมการดังต่อไปนี้ เป็น4สมการที่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอันไหนนะเพราะคุณอนุทินเขาก็ยังไม่พูดเขาบอกว่ายังไม่จับกับใครยังไม่คุยกับใคร
สมการที่1 ชัดเจนภูมิใจไทย193เสียงจะยืนเป็นตัวหลักอยู่แล้ว
ค่ะ ทุกอันก็เป็นตัวหลัก
สมการที่1ภูมิใจไทยเขาเลือก บวก เพื่อไทย74 เสียงเลือกบวกกล้าธรรม
74 อีก 58โอ้แข็งแรงมาก325อยู่ได้สบายๆหรือเปล่า
58เสียงรวมเป็น แง่แง่ แต่ ในความแง่แง่มันก็มีปัญหาอย่างไรปัญหาอย่างไรเดี๋ยวจะย้อนกลับมา
ปัญหาจะเยอะ
โฟกัสทีละสมการนะ
ปัญหาก็จะเยอะอีกแบบ
สมการที่ 1ภูมิใจไทยบวกเพื่อไทยบวกกล้าธรรม
325
325เสียงโอเค สมการที่2เพื่อไทยบวกประธานโทษ
ภูมิใจไทย193บวกเพื่อไทย74และได้ประชาธิปัตย์อีก 22มา
อีก 22เป็น
289อันนี้ก็โอเคนะ
อยู่ได้
อยู่ได้สบายๆหน้าตาดูดีด้วยบางคนบอกสมการเนี้ยดูดี
กึ่งหนึ่งก็คือ250 บางครั้ง ในฝันกับในความเป็นจริงมันคนละเรื่องนะ
ก็ไม่เป็นไรเป็นหนึ่งในสมการแล้วกัน
รัฐบาลในฝันกับรัฐบาลในความเป็นจริงค้างไว้ก่อนนะ
อันนี้บอกดูดี
สมการที่3
ก็ยังภูมิใจไทยหลักนะคะ193บวกด้วยเพื่อไทย74และบวกด้วยพรรคเล็กๆต่างๆอีกมันก็จะได้จาก2พรรค267หรือบวกกับพรรคเล็กๆที่บวกกันเข้ามาก็จะเติมเข้ามาตามจำนวนพรรคเล็กที่ได้
พรรคเล็กๆพรรคเล็กๆสกิดก็มา
5 5 6อะไรเงี้ย3เนี่ยเอามารวมๆกันอีก 10 กว่า
ได้หมดแหละเอากันอย่างนี้ ไทยรวมพลัง6 เสียงของกังฟูอย่างไรก็มา
6 เสียง มาแน่
พรรคพลังประชารัฐ
5
ของตรีนุช
ก็มาอยู่แล้ว
อย่างไรก็มาพรรคเศรษฐกิจ3เสียงอย่างไรก็มา
มาอยู่
รวมไทยสร้างชาติ2เสียงอย่างไรก็มา
ประชาชาติ ค่ะ รวมๆแล้วก็ได้เกือบ20อ่ะ15ขึ้นอ่ะ
ได้
สบายๆแล้วมารวมกับ267นะ
ได้ ได้
ก็แข็งแรงอยู่นะ 28 29สมการที่4ภูมิใจไทยเป็นหลัก193บวกกับกล้าทำ58แล้วบวกพรรคเล็กอันนี้สมการนี้จะไม่มีเพื่อไทยนะ
ได้ ก็ได้อ่ะสมการที่4 ฮะ
แต่จะไปบวกรวมกับพรรคเล็กๆภูมิใจไทยกับกล้าทำ251บวกกับพรรคเล็กๆเอกสมมติว่า15 20อ่ะก็ได้แบบ26 27อ่ะ
เอาอย่างนี้ สมการที่4ภูมิใจไทย193บวกกล้าทำ58ก็จะเป็น
ค่ะ อ่ะ
251มันแตะกึ่งหนึ่งแล้ว
แต่กึ่งหนึ่งละ
มันแตะกึ่งหนึ่งแล้ว
เอาพรรคเล็ก
สมมติเอาพรรคเล็กมาบวก
อ่ะรวมอีกสัก20
ก็271
โอเคนะ
บวกงูเห่า
10บวก
เกิน
<laughs> ก็ให้10 บวกพอให้10บวกพอใจร้าย
เดิมพันกับผมไหม เที่ยวหน้าพรรคส้มเที่ยวหน้าพรรคแดงมีงูเห่า
ใจร้ายเอา10 กว่า
โดยเฉพาะพรรคแดงมีงูเห่า
10กว่าพอ10พอ
อันนี้ก็พอไปได้ ทีนี้ใน4สมการมี มันก็ไปได้หมดทั้ง4สมการในแง่ของคณิตศาสตร์การเมือง
ใช่แล้ว
แต่ ปัญหา มันก็มีสมการที่1
โอ้โหจัดครม.ยากเลยเนี่ย
ประกอบด้วย3พรรค325เสียง ในความที่บอกว่ามีเสถียรภาพล้านเปอร์เซ็นต์ในภายใต้คำว่าเสถียรภาพล้านเปอร์เซ็นต์มันก็มีปัญหาเยอะ
การจัดการ
ปัญหา การแบ่งปันผลประโยชน์การจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีโคตรยากเลย เพราะเพื่อไทยกล้าทำบวกกันขี่คอภูมิใจไทยได้
ได้
ภูมิใจไทยกุมสภาพไม่ได้ทั้งหมดแม้มี193เสียงถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
มันก็มีความยากในตัวมันเองนะ
เขาก็จะมีพลังในการต่อรองไง
สมการที่2มันเป็นสมการในฝันของใครบางคน
เขาบอกสมการนี้ดีสุดเลยนะเหมือนเป็นการคอมไมค์หลายๆสีมารวมกันแล้วมีคนกลางอะไรแบบเนี้ย
ภูมิใจไทยบวกเพื่อไทยแล้วก็บวกประชาธิปัตย์
ค่ะ ประชาธิปัตย์
289คณิตศาสตร์การเมืองไม่มีปัญหา
ตัวเลขได้289สบายสบาย
ปัญหาก็คือเอาคนที่เคมี ที่แตกต่างกันมาอยู่รวมกัน มันจะบริหารจัดการอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดหัวใจ
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์เพราะตั้งแต่วันแรกเลยคุณอภิสิทธิ์ประกาศเอง ด้วยเสียงที่เข้ามาแค่นี้22เสียง
พร้อมเป็น
เข้าไปเป็น พรรคร่วมรัฐบาลมันก็แค่พร็อพประกอบฉาก
ทำอะไรไม่ได้
มันก็ทำอะไรอย่างที่ตัวเองฝันไม่ได้หรอก
นโยบายเสนออะไรก็ลำบาก
ถูกไหม กลับมาเล่นบทที่ตัวเองถนัดดีกว่า
ฝ่ายค้าน
ใน 22เสียงถอยกลับมาเล่นบทฝ่ายค้านบทตรวจสอบดีกว่าจะเป็น22เสียงจะเป็นฝ่ายตรวจสอบที่มีพละกำลัง
และอาจจะมีผลต่อพรรค
และด้วยทักษะ ในการตรวจสอบของประชาธิปัตย์ มันจะเป็นบทที่ส่งให้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ กลับสู่จอเรดาร์การเมืองได้
อาจจะเข้าไปมีผลต่อการเลือกตั้งรอบต่อไปด้วยไง
และเพราะประวัติศาสตร์มันบอกว่า บทฝ่ายค้านบทผู้ตรวจสอบนี่แหละที่เคยส่งให้ ประชาธิปัตย์เป็นพระเอกมาแล้ว
ใช่
ถ้าอยากจะกลับมาเป็นพระเอกอีกครั้งมันต้องเล่นบทผู้ตรวจสอบ
ก็เป็นฝ่ายค้านไป
22 เสียงทำอะไรไม่ได้
ทำฝ่ายค้านได้
ตัดใจทำใจถอยดีกว่า ก็แล้วแต่ไง สมมุติว่าถ้า คุณอภิสิทธิ์ขาแข็งๆยังยืนยันตามที่เคยประกาศไว้ตั้งแต่วันแรกก็ไม่มา
ไม่มา อ่ะ
สมการในฝันมันก็ไม่ได้
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ไม่ได้
มันก็เหลือ 3กับ
มันต้องอยู่ที่ประชาธิปัตย์
4มันก็เหลือ3กับ4คำถามก็คือคุณเนวินคุณอนุทิน happy ที่จะเอาผู้กองธรรมนัสไปอยู่ไกลๆตัวเองไหมล่ะ
3หรือ 4
หรือเอาผู้กองธรรมนัสมาอยู่ข้างๆตัว
ถ้าอยู่ข้างตัวก็ 4
หรือจะทีผู้กองธรรมนัสไปอยู่ไกลๆตัวเลย
เพราะกลัวอะไรบางอย่าง
มันมีผลไม่รู้ กูก็ไม่รู้หรอก
เขาบอกกลัวอะไรบางอย่างไม่รู้สิ
ต่อสายไปที่ดร.ธนพรศรียากูลผอ.สถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบาย
สวัสดีค่ะดร.ธนพรค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดนัยสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
อาจารย์เห็นแล้วนะผมคลี่สี่สมการผมคลี่สี่สมการ
ครับ นะครับพี่ ครับพี่ ครับพี่
สมการที่น่าจะมีความเป็นไปได้ในทางการเมืองมากที่สุด
ครับ
จะถูกจะผิดช่างมันนะมันเป็นเรื่องการวิเคราะห์ถูกก็ได้ผิดก็ได้สมการที่เป็นไปได้ในทางการเมืองมากที่สุดในมุมมองของอาจารย์คือสมการที่เท่าไหร่
ครับ ครับพี่ครับ ครับพี่
1 2 3 4
สมการ 4ครับพี่สมการที่4ครับพี่ครับ
เพราะ
คือมันง่ายนิดเดียวพี่คือโควต้ารัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ยนะครับทางสีน้ำเงินกับสีเขียวเนี่ยเขาลงตัวกันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับคือถ้าเป็นสมการที่3เนี่ยไปเอาสีแดงมาเนี่ยสีแดงเรื่องเยอะพี่เพราะว่าโอ้โหข้อต่อรองโน่นนี่นั่นเยอะแยะอย่างที่เรารู้ๆกัน
ครับ
ครับประเด็นต่อมาสมการที่4เนี่ยนะครับยังไม่ต้องเหมาพรรคเล็กพรรคอะไรหมดก็ได้เอาแค่พลังประชารัฐกับไทยรวมพลังมารวมกันเนี่ยนะครับก็โหวตคุณอนุทินเป็นนายกก่อนได้เลย
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมันสามารถที่จะตั้งได้เร็ว
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการตั้งได้เร็วตามกฎหมายด้วย
ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็นายกมีอำนาจในการทั้งปรับครม.ทั้งจะดึงเสียงเพิ่มอย่างที่เราเห็นอยู่นะพี่
ครับ
นะครับ ถ้าเราจำได้นะครับสมัยรัฐบาลลุงตู่นะฮะตอนนั้นเนี่ยที่ตั้งรัฐบาลได้เนี่ย251
ครับ
เสียง
เออใช่
อืม
นะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนหลังก็มีฤาษีแจกกล้วยแจกอะไรลุงตู่อยู่มา4 ปี
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ใครที่บอกว่า
ขนาด 251ยังอยู่ได้4 ปี
บอกไอ้ใครที่บอกตั้งรัฐบาลต้อง300อัพนั่นไปบอกว่าไอ้นั่นไปเชื่อพวกเวทมนต์ของพรรคสีส้มเมื่อรอบที่แล้ว
ครับ
นะครับ แต่ในความเป็นจริงคือเขาจะตั้งรัฐบาลให้ได้ก่อน
ครับ
นะครับเพื่อให้แล้วตั้งรัฐบาลแล้วจะต้องเริ่มทำงานได้เร็วปัญหาน้อยๆ
ครับ
จากนั้นถ้ามีปัญหาก็ไปแก้กันหน้างานจะเติมเสียงจะด้วยวิธีไหนก็สุดแท้แต่ก็เติมเอา
ครับ ครับครับ
จะเป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ ครับไอ้สมการที่4
ครับพี่
สมการที่4ถ้าลงล็อกที่สมการที่4ภูมิใจไทย
ครับ
จะ control เกมในการฟอร์มครม.ได้เบ็ดเสร็จและเด็ดขาดเลย
ถูกต้องครับพี่และที่สำคัญนะ
จัดครม. อย่างไรก็ได้ตามใจฉันเลยถูกไหมฮะ
ถู กครับพี่แล้วเราอย่าลืมนะในภูมิใจไทยเนี่ย คุณอนุทินประกาศว่า3เก้าอี้เนี่ยนะครับจองไว้เรียบร้อยแล้วถูก
ครับ
อืม
ไหมฮะมีคุณศรีหศักดิ์คุณสุปจีคุณเอกนิติเฉพาะในพรรคตัวเองเนี่ยนะครับเก้าอี้มันก็หายไป3แล้ว
ครับ
อืม
นะครับแล้วถ้าไปเอาพรรคซึ่งมีไซส์อย่างเพื่อไทยมาก่อนเนี่ยการจัดครม.การต่อรองเก้าอี้เนี่ยมันยาก
ยาก
อืม
ครับ
นะครับแล้วกล้าทำเนี่ยเมื่อวานเนี่ยพี่ก็เห็นความเจนจัดไหมล่ะ
ครับ
กล้าทำบอกเลยไม่มีเงื่อนไขใดๆ
อืม
อืม
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยจนถึงวินาทีนี้เนี่ยพวกสีแดงอ่ะไปตกลงกันในพรรคให้ได้ก่อนว่าจะมีเงื่อนไขหรือไม่มีเงื่อนไข
อืม อืม
นะครับเพราะพรรคสีแดงเขาพรรคใหญ่ไงแล้ว
อืม อืม
หลายขั้วใช่ไหมครับ
อืมครับอืม
ขั้วสามมิตรก็อย่างหนึ่งขั้วเพื่อไทยสายคุณหญิงก็แบบหนึ่งสายนายกนายน้อยก็อาจจะอีกแบบหนึ่งโอ้ย
อืม อืม อืม
ผมว่าไปตกลงกันก่อนซึ่ง คุณอนุทินเขาไม่รอหรอกนะครับ
อืม
คะแนนขนาดนี้เนี่ยเขาต้องเป็นนายกรัฐมนตรีตามกฎหมายก่อน
อืม อืม
เพราะเป็นนายกปุ๊บคราวนี้แล้วก็จะจัดยังไงก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
โดยเฉพาะการเติมเสียงเนี่ยมันเป็นอำนาจของนายกโดยตรงในการปรับครม.
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นนายกก่อนเลยแล้ววิธีการเป็นนายกก็คือรวบรวมเสียงที่มันบริหารได้ตัวเองมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตั้งให้เร็วที่สุดครับ
ครับสรุปก็คือถ้าเป็นสมการที่4
ครับ ครับพี่
มันง่ายนิดเดียว
ใช่ครับ
ก็ ไปดึง5เสียงของไทยรวมพลังไปดึงอีก5 เสียงจากพลังประชารัฐรวมเป็น10 มาต่อ
ครับ ครับ
อืม 6 กับ5
ยอดมันก็จะกลายเป็น261
อืม
ใช่ครับพี่
261 ผ่านช็อตโหวตนายกไปให้ได้ก่อน
ใช่
หลัง
เดี๋ยวที่เหลือ
ครับ
จากนั้นบริหารจัดการโอ๊ยง่ายแล้ว
มา เดี๋ยวมาง่ายแล้วตอนนั้นจะคุยก็ง่ายแล้วอืม
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยคือเดิมเนี่ยนะครับถ้าเอาประชาธิปัตย์เข้ามาเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนพูดเองว่าเพื่อรักษาสัจจะวาจาของคุณอภิสิทธิ์ก็คุณอภิสิทธิ์ก็ไปเป็นประธานสภาซะแบบสมัยคุณชวนกับลุงตู่
อืม อืม
นะครับแต่คราวนี้เนี่ยพอภูมิใจไทยเขาชนะเด็ดขาดเนี่ยเกมมันเปลี่ยนแล้ว
อืม
ครับเพราะฉะนั้น
เขาก็ไม่ยอมอ่ะ
อืม
วันนี้
สภา
อืม
ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยก็คนของภูมิใจไทยนั่นแหละ
อืมอืม
ใช่
ก็เลยผมเห็นโง่เฮงที่ดีที่สุดก็คือคนโสพลปาลาม
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าคุณโสพลปาลามเป็นประธานสภาผู้แทนคุณมงคลสุรสัจจะเป็นประธานวุฒิสภา
อืมโอ้ใช่ใช่ใช่ โอ้โห
ก็เท่ากับว่าครูใหญ่เนวินก็เป็นที่ปรึกษาใหญ่ของงานด้านนิติบัญญัติ
จบ
อืม
คุณอนุทินก็สบายใจก็สามารถบริหารงานได้อย่างเต็มที่
ครับ โอเค
อืม
นะครับครับผมครับ
โอเคโอเค อาจารย์สมการที่ 4ไปเอากล้าทำมาเท่ากับไปเอาคนหน้าตาไม่หล่อเลยขี้เหร่ด้วย
ครับ ครับพี่
อืม
มาร่วมรัฐบาลมันจะ
ครับ ครับ
ไม่ทำให้ตัวเองไม่หล่อตามไปด้วยหรือเปล่า
ผมว่าวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องความไม่หล่อเนี่ยมันถูกทดสอบด่านขั้นที่หนึ่งก็คือว่าคนไม่หล่อเขาก็ได้รับการเลือกตั้ง
อืม
นะครับแล้วจะเอาอะไรไปรังเกียจเขาอะ
อืม
นะฮะแล้วจริงๆแล้วเหตุผลของพรรคซึ่งบอกว่าอะไรนะไม่ผิดกฎหมายแต่ผิดทางการเมืองมันก็ถูกทดสอบแล้วว่าแพ้หลุดลุ่ยอะ
อืม ครับ
นะครับก็มีเราไม่มีเทาชนะไหมล่ะ
ครับ
นะครับก็ตั้งสเปคสูงเกินไปก็ผลก็การเลือกตั้งก็เห็นแล้วว่าคุณก็ไปเป็นฝ่ายค้านต่อไป
อืม อืม ครับ
อืม
นะครับ
อืม
นี่ผมยังไม่นับรวมเรื่องกรณีปปชนะครับอันนั้นนอกเหนือนะครับแต่เอาว่าถ้าเราคิดว่าเสียงประชาชนคือเสียงของที่เราต้องเคารพนะฮะ
อืม ครับ อืมครับ
ถามว่า ประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นไปได้ยังไงว่าคนต่างจังหวัดจะโง่กว่าคนกรุงเทพแบบที่ด้อมส้มพยายามปลุกกันอยู่มันไม่ใช่
ครับ อืม
นะครับและถ้าสิ่งที่ด้อมส้มเสนอแล้วคนไทยเขาเห็นด้วยเนี่ยด้อมส้มก็ต้องได้200ไปแล้วคราวนี้มันไม่ได้ไง
อืม ครับ
นะครับพอมันไม่ได้ก็ต้องยอมรับกันแบบนี้เพราะนี่คือกติกานะครับ
ครับ ครับครับพูดกันง่ายๆกล้าทำเขาผ่านกระบวนการเลือกตั้งมาแล้ว
ใช่ แล้ว
อืม
พี่ดูนะผู้กองธรรมนัสนี่นะครับใจถึงขนาดไปลงปาร์ตี้ลิสต์จำได้ไหมฮะ
ครับ
ตอนนั้นทุกคนก็บอกโอ้โหปาร์ตี้ลิสต์นี่เสี่ยงมากเลยนะท่านไปลงระบบเขตดีกว่า
ครับ
แล้ววันนี้เป็นไงครับผู้กองสุดหล่อเลยเพราะว่าเขตเลือกตั้งก็คือประเทศ
ครับ
นะครับแล้วใครจะบอกว่าท่านเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับจากคนทั้งประเทศมันก็พูดไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมเข้าใจครับที่คนชอบไม่ชอบก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมพี่ที่เราเห็นกันมาโดยตลอดแต่ในเมื่อประชาชนตัดสินแล้วเนี่ยเราก็ต้องเคารพ
ครับ ครับ อืม โอเค
นะครับ ไม่งั้นอีก4
โอเค
ปีก็ค่อยไปตัดสินกันใหม่นะครับกติกาเราอยู่แล้วนะครับ
โอเคตรงนี้คือสมการที่อาจารย์มองว่ามันมีความเป็นไปได้ในทางการเมืองมากที่สุด
ครับพี่ ใช่ครับ ใช่ครับพี่
และเชื่อลึกๆว่าคุณเนวินจะเลือกสมการนี้
แล้วคุณอนุทินก็เป็นเสร็จเด็ดขาด ใช่ครับพี่เพราะเป็นเสร็จเด็ดขาดพี่ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติก็ไม่มีปัญหาครูใหญ่ก็ control ได้ใช่
อืม
อืม
ไหมครับคือสามารถให้คำปรึกษาได้อย่างใกล้ชิด24
อืม
ชั่วโมง
ค่ะ
อืม
นะครับคุณอนุทินก็สบายใจเล่นบท
อืม อืม
ฝ่ายบริหารได้เต็มที่ไม่ต้อง
โอเค
อ๋อ
ห่วงหน้าพะวงหลังและที่สำคัญนะครับ ขอให้ย้อนไปดูนะครับว่า ทีเด็ดนะครับในเรื่อง รัฐบาลลุงตู่นะครับ ถ้าพี่จำได้อาจารย์วิษณุเครืองามเคยบอกว่าตอนตั้งรัฐบาลก็เห็นเสียงน้อยทั้งนั้นน่ะอยู่ไปก็เสียงมากไปเองนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับผม
อือฮึ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวรอดู
ครับพี่ครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะดรธนพรศรียากูลอ่ะเดี๋ยวรอดูผลต่อไป
โอเค เอาสี่สมการขึ้นจออีกทีนะครับ เอาขึ้นจออีกทีนะครับ4สมการโอเค สมการที่1บริหารจัดการรัฐบาลยากมาก
ภูมิใจไทยเพื่อไทยกล้าทำคะแนนล้นมาก325
ในความที่คล้ายกับว่ามีเสถียรภาพ1,000,000%
อืม
ภายใต้คำว่า1,000,000%เสถียรภาพเนี่ย
อืม
มันก็มีความยุ่งยากในการบริหารจัดการเพราะ เพื่อไทยบวกกล้าทำเพราะพรรคร่วมรัฐบาลขี่คอภูมิใจไทยได้แม้ว่าภูมิใจไทยจะมี
อืม ใช่ค่ะ
193ถูกไหมในการจัดการเอาอย่างแรกเลยจัดสรรเก้าอี้ก่อนโคตรยากเลย
อืม อืม อืม
ยากขึ้น
อืม
ดังนั้นผมจึงเข้าใจได้ว่าไอ้สมการที่4เนี่ย ในการบริหารจัดการทางการเมืองมันโคตรง่ายเลย
ถ้าเทียบกับ4สมการนี้ถือว่าง่ายสุด
ง่ายสุด
อืม
แล้วไม่ต้องกลัวด้วยเสียงยังไงก็พอ
ใช่เพราะพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยมันทำอะไรเขาคุมได้อยู่แล้วล่ะ
มาแน่ๆ
อืมคุมได้ด้วย
ภูมิใจไทยกล้าทำบวกกัน251โอเคนะ ตอนวันโหวตนายกก็ไปเอา6เสียงของไทยรวมพลัง
กับอีก 5 เสียงพลังประชารัฐ
อีก 5 เสียงของพลังประชารัฐ
ก็เป็น262
ครูเหน่งตรีนุช
มาอยู่แล้ว
กับกังฟู
มาอยู่แล้ว
บวกกัน อีก11ใช่ไหม
อีก11ได้เป็น262
2 6จบ
โหวตนายกไปก่อน
อย่างไรก็ได้เป็นนายก
โหวตนายกไปก่อน
ก็เหมือนกับตอนที่พรรคส้มเขาโหวตให้คุณอนุทินได้เป็นนายกนั่นแหละ
อืม
ทันทีที่ได้เป็นนายกเท่ากับอำนาจรัฐเข้ามืออนุทินเต็มไม้เต็มมือ
ใช่จะทำจะจัดการอะไรก็ได้
จบ control เกมได้แล้ว
อืม
ไอ้อย่างเงี้ย บริหารจัดการ ง่าย
อืม
แต่ไม่รู้สิ
แล้วไม่คิดเหรออาจจะเป็นสมการ3ก็ได้ก็อาจจะคิดอยากจะอยู่ยาวแบบมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็แล้วแต่
อืม
ก็ไม่รู้ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น จบ
อ่ะ
ในช่วงหน้าไปฟังเสียงคุณอนุทินสักนิดสิครับว่ากับ4สมการเนี่ยคุณอนุทินคิดอย่างไรและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความรู้สึกของคุณอนุทินต่อ พรรคเพื่อไทยชกกันเลือดสาดมาก็เยอะในช่วง3 เดือน4เดือนที่ผ่านมา
สู้กันมาโอ้โหเหมือนแบบ เหมือนมาบานไม่เผาผีอ่ะ
ถึงเวลานี่ กลับมาร่วมกันได้ไหม
เดี๋ยวลองฟังดูมันบอกอะไรบางอย่างได้เหมือนกันนะคะพักสักครู่แล้วกลับมาตามกันต่อช่วงหน้าค่ะ